สวัสดีครับ ผมโดม Automation Service ครับ วันนี้ก็จะพามาทำการเปลี่ยนสายพานคอมแอร์หรือการปรับตั้งสายพานคอมแอร์ครับสำหรับใครที่อยากทำการเปลี่ยนหรือทำการปรับติดตั้งให้สายพานคอมแอร์ให้มันได้ระยะที่เหมาะสมหรือเปลี่ยนเส้นใหม่ครับ อันนี้ก็เป็นรถ Isuzu 2.5 นะครับ ก็นี่ครับเป็นตัวหน้าเก่าครับ เครื่อง 2.5 ตัวนี้ที่ยังเป็นตัวข้ามเครื่องอยู่นะครับ นี่ครับก็เป็นสายพานคอมแอร์นะครับ ที่เราจะต้องเปลี่ยน ก็คือสายพานเส้นนี้ วิธีการให้เราคลายน็อตตัวนี้นะครับ มันจะเป็นประแจเบอร์ 14นี่ครับ ให้ทำการเราคลายออกเลย คลายออกให้หลวมเลยนะครับ แล้วก็ใช้มือหมุนออกนิดหนึ่งไม่ต้องหมุนออกหมดครับ เพื่อให้มันอย่างนี้ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็คลายน็อตตัวนี้นะครับ เบอร์ 14นี่ครับ มันโยกได้แล้วให้เรามาทำการหมุนเบอร์ 12นะครับ นี่ครับพอหมุนทวนเข็มนะครับ มันก็จะตกลงไปเรื่อยๆนะครับ ตกไปลงไปเรื่อยๆ เราก็สามารถปลดออกได้เลยครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ มันตกออกแล้วเราก็ปลดออกได้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็สามารถปลดออกได้เลย โดยการเอาลอดตรงพัดลมเนี่ยครับ ค่อยๆลอดตรงพัดลมนี่นะครับ ผมก็ปลดออกมาแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ จะมีตรงพัดลมนี่ครับใบพัดลมเราค่อยเอาสายพานนี่ครับ ไล่รอบออกอย่างนี้ครับ ออกนอกพัดลมเรื่อยๆ ก็ถ้าเรามีเส้นใหม่เปลี่ยนก็เอาเข้าเหมือนเดิมครับ ก็สอดเข้าไปตรงนี้ก่อนครับ สอดเข้าไปใต้นี้ครับ ใต้ใบพัดลมนี้ก่อน แล้วก็ไล่เอาเข้าครับ อันนี้ไม่มีคนจับให้นะครับ ก็สอดเข้าไปใต้นี้ครับ ก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวจะสอดเข้าไปครับ นี่ครับ ก็สอดเข้าไปแล้วครับ ก็อยู่ประมาณนี้ เราก็เกาะตัวด้านล่างสุดนะครับ นู่น ก็ไล่เกาะตามร่องครับ ก็มีร่องให้เกาะ นี่ครับ ก็ไล่เกาะมาครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็ไล่เช็คดูข้างในครับว่าเข้าทุกจุดหมดหรือยัง นี่ก็เข้าทุกจุดหมดแล้วครับ ก็จะเป็นการปรับตั้งสายพานนะครับ ก็ปรับตั้งสายพานก็เหมือนเดิมครับ ให้เราหมุนเข้าครับ หมุนเบอร์ 12เข้า เมื่อกี้เราหมุนออกนะครับ ก็หมุนเข้าครับ แล้วก็เช็คเรื่อยๆครับ ให้มันตกไปเวลาเรากดก็กดพอดีครับ มันตกลงไปสัก5กำลังพอดีครับ ก็ไล่ปรับดูครับ แล้วก็ลองเดินสตาร์ทรถแล้วเดินดูครับ แล้วก็ดับเครื่องดู แล้วก็มาเช็คใหม่อีกรอบครับ ว่าสายพานเรามันได้หรือเปล่า ถ้าได้อยู่ระดับประมาณก็โอเคครับ นี่ครับ ถ้ามันได้แล้วเราก็ขันอัดตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวจะขันอัดตรงนี้ก่อนแล้วมาเช็คอีกทีครับ ก็เป็นเบอร์14ครับ นี่ครับ ก็หมุนให้ตึงเลยครับ นี่ครับ ก็มากดตรงนี้ดูครับ กดตรงนี้มันจะกดยากหน่อยนะครับ มากดตรงนี้ดู อันนี้ก็เดี๋ยว ปรับอีกสักนิดหนึ่งครับ ก็โอเคแล้วครับ ก็เหมือนเดิมครับ หมุนคลายตัวนี้ออก นี่ครับ ก็ปรับอีกสักนิดหนึ่ง ครับผมก็จะลองหมุนอัดดู เช็คอีกทีครับ โอเคครับ ระยะนี้กำลังพอดีครับนี่ครับ กดไปได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป